ผลได้บอกเลยว่ารอแบบรออย่างเงี้ยเนี่ยรอเก็บงานจะตายหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยได้มา1 kill เมื่อกี้ควรจะกด skill C นะของผลได้ แต่ก็ฆ่าได้เหมือนกันโอเค ทำไมเปิดเคนหลุดได้หลุดได้อะเอาเรียบร้อยยังฆ่าได้อยู่ เมื่อกี้ เฮ้ย yo what's up เอาละครับคุณผู้ชมที่ชอบเล่นได้ทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับบักเจมในช่อง Jamemy กันอีกแล้วนะครับน้องๆ เดี๋ยวในวันนี้นะครับทุกคนบักเจมนะครับจะมาทำการเล่นผลด้าย หรือว่าผลสติงกับไอ้เจ้าหอกคาตากุริไปล่าค่าหัวให้กับน้องๆดูกันนะครับผมบอกเลยว่าช่วงหลังๆมานี้คือแบบเป็นเดือนแล้วนะครับทุกคนที่บักเจมไม่ได้จับผลด้ายกันนะครับเดี๋ยวในวันนี้เล่นด้ายให้กับทุกคนดูแล้วกันนะครับบอกเลยว่า combo เนี่ยอาจจะแบบว่ามีหลงหลงลืมลืมไปบ้างนะครับทุกคนบวกกับในวันนี้มาเล่นกับหอกคาตากุริด้วย ซึ่งมันเป็นครั้งแรกนะครับที่แบบว่าบักเจมเล่นได้กับหอกคาตากุรินะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันนะครับทุกคนส่วนเซตนะครับก็จะมีเป็นมาซูปปืนคาบูชาผลด้ายแล้วก็หอกคาตากุรินะครับส่วนของแต่งก็เป็นแว่นตาเดลฟามิงโก้ไปนะครับเนื่องจากว่าแว่นตาเนี่ยมันบวกความถึกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับผมก่อนไปดูบักเจมทำการล่าค่าหัวนะครับฝากกันกดไลค์ให้กันด้วยนะครับกดไลค์เนี่ยก็อย่างที่รู้กันนะครับทุกคนมันไม่เสียตังค์บวกกับไม่กี่วินะครับยังไงก็กดไลค์ให้กันหน่อยนะขอบคุณครับผมแล้วก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้บักเจมกันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้พี่เจมมากๆเลยนะครับผมโอเคครับทุกคนเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในวันนี้บักเจมทำการเล่นผลด้ายกับหอกคาตากุริล่าค่าหัวนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงจะตายหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยครับผมก่อนจะไปดูขอขายของสักแป๊บนึงนะปิ้ว กำลังมองหาร้านรับฟาร์มเติม Robux กดผล game pass และจำหน่ายไก่ตันอยู่ใช่ไหมล่ะงั้นบักเจมแนะนำร้านนี้เลย ร้าน Easy Farm ร้านดีบริการไม่โกงไม่เกรียน และแอดมินสุดใจเกเรด้วยนะครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจร้านรับฟาร์มแนะนำที่ Easy Farm เลยนะครับผมสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะช้าก่อนถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาพ่อแม่คนไหนต้องการจัดคอมราคาถูกยันไปถึงราคาสูง และสวยคอมสเปคเทพๆบักเจมขอแนะนำที่นี่เลยครับผม I have CPU ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับมีขายข้าวสารแล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ด้วยเด้อนึกถึงร้านคอมที่แบบว่าจับๆแล้วก็เฟี้ยวเฟี้ยวแถมบริการหลังการขายดี บอกเลยว่าให้นึกถึงที่นี่ I have CPU สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนมาประกอบคอมหรือว่ามาซื้อกันก็ได้เด้ออาจุบมั่วยะฮูเดี๋ยวเรามาทำการล่าค่าหัวกันเลยนะครับผมรู้สึกว่าในเซิร์ฟเดี๋ยวโอ้โหจริงๆถามว่ามี combo ไหมก็ combo เอาตรงก็คือแบบยิงไม่มีนะครับแต่ก็คิดไว้ในหัวนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว ใจเย็นเด้อเดี๋ยวขอสู้กับเอาเป็นคนนี้ก่อนก็ได้มา ดึงกลับมาแล้วก็ skill ปึ๊บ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 แล้วก็ปึ๊บไม่โดนนะครับทุกคน เดี๋ยวมันจะมามั่วบ้านงานกันมาได้นะเว้ย <laughs> จะมามั่วบ้านงานกันมาได้นะ ใจเย็นวัยรุ่น โอเคโอเคโอเคมาเดี๋ยวเอาหูโดนสองโดนคู่โดนคู่ดึงมาต่อแล้วก็มาต่อยเรียบร้อยเอ้ยทุกคนแต่ว่าฮาบาคิริมันจะมาตุ๋ยหรือเปล่า มาผลได้บอกเลยว่ารอแบบรออย่างเงี้ยเนี่ยรอเก็บงานจะตายหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยได้มา1 kill เก็บงานเป็น1 kill นะครับต่อไปก็คนนี้มาเลยไงไปนู่นอะไปไหนขี่ได้ตามนะเว้ยสไปเดอร์แมน Jamemy รู้จักเปล่าปึ๊บไกลเกินนะครับทุกคนไม่ถึงอ่ะปล่อยเขาไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจริงๆในเซิร์ฟนี้มันก็ไม่ค่อยจะมีคนในสู้มากนะครับทุกคนเมื่อกี้ที่บอกเอาไว้ว่าพี่มี combo ในหัวนะครับทุกคน combo พี่ก็ ที่คิดไว้นะครับก็ skill X ของได้สร้างกรงนกทำการดึงมาต่อแล้วก็ปึ๊บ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 แล้วก็ C หมัดซุปแล้วก็ skill V ของผลได้นะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่ติดนะเพราะเนื่องจากว่า skill V เนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่าออกช้าๆนะครับทุกคนหรือไม่แน่ก็อาจจะแบบดึงมาทำการสร้างกรงนกก่อนแล้วก็ดึงแล้วก็นี่ป่ะแล้วก็ skill V เลยอย่างนี้มันจะมาอีกแล้วคนกำลังแบบเพลินๆนะมาดิ โอ้โหโอ้โหแล้วฮาบาคิริซะด้วย หนึ่งหนึ่งกับฮาบาคิริบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะแบบชนะยากนะครับแต่ว่า เราก็ไม่กลัว อ้าวยืนนิ่งปื๊บเรียบร้อยไปไปไป damage ก็ 9,000 แรงมากกับทุกคนเอาจริงๆ อ้าวเรียบร้อยไปไหน จะตุยแล้วใช่ไหมอ่ะ skill V skill C สิ พลังได้ตามติดนะ อ้าวเรียบร้อยปึ๊บปึ๊บเอ้ย skill โอ้โหทุกคนกด skill ผิดเมื่อกี้ ควรจะกด skill C นะของผลได้แต่ก็ฆ่าได้เหมือนกันโอเค ไม่เล่นได้นานเขาอาจจะแบบว่ามีอย่างนี้นะครับทุกคนหลงหลงลืมลืมบ้างแต่ก็ยังฆ่าได้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมแต่ว่าเขามาไม่ยั้งไม่เลยทุกคนคือแบบมาอีกแล้วโอเคมาก็มาคนนี้ก็น่าจะแบบฝีมือเอาเรื่องนะครับทุกคนปัดเป่าไปก่อนอย่ามาใกล้เรามงไป1 C โอเคสวยแล้วก็ skill ดักหน้าไม่โดนนะครับสร้างกรงนกมา สร้างกรงนกไปไหนก่อนปึ๊บโอ้ย skill โดน ยิงสวนยิงซ้ำอ่ะมาเข้ามาเลยเข้ามาเลยไอหอยหลอดหอยหลอดหอยซ้อมาเลย โอ้โดนโดนโดน เอาเรื่องเหมือนกันนะคนนี้เนี่ย อ่ะเอาเข้ามาโดนเข้ามาโดนเหรอเข้า มันก็ค่อนข้างจะแบบว่าเล่นยาก มากๆนะครับทุกคน โหเมื่อกี้คือโดนแต่ว่าเปิดเคนหลบนะ เอ็งก็เปิดเคนหลบหนาเกินไอ้หนุ่ม โอ้โอ้ปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ตายอีกแล้วจะตายเองนะเอาจริงๆ ปึ๊บ มา สร้างได้มาเข้าไปโดนเจ็บเรียบร้อยส่วนพี่สวยครับทุกคนคนนี้ก็สู้กันไปจบๆแล้วนะครับผมจริงๆพี่ฆ่าออกไป3รอบนะครับแต่ว่ารอบแรกคือแบบอัดไม่ทันนะครับทุกคนกำลังแบบมัวแต่ขี้โมอยู่คือแบบอยู่เขามาเปิดพี่อัดไม่ทันก็แต่ว่าพี่ฆ่าได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนหมัดสายฟ้ากันดีกว่านะครับเนื่องจากว่าหมัดซุปเนี่ยมันก็เล่นได้นะแต่ว่าหมัดสายฟ้าบ้างละกันเล่นหลายๆหมัดดูหมัดสายฟ้าจะแบบว่ามี combo ที่แบบใหม่ๆนะครับลองดูละกันนะถ้าใครมี combo ผลด้ายกับหอกคาตากุริหมัดซุปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมช่วยๆกันแชร์เนาะเดี๋ยวในเซิร์ฟนี้ก็คงจะไม่ได้มีคนได้สู้แล้วมั้งคนได้สู้ก็มีแค่คนเดียวปะเดี๋ยวขอไปดูซิมีคนก็จะมารอ trade ผลกันนะครับ trading ผลบิ๊กมัมฟอร์โมจิ and Shadow จึ๊บจึ๊บไหนไอ้นมแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ย11กันบอ PVP แล้วกันถ้าพิมพ์11กลัวคนต่างชาติจะไม่รู้นะครับแล้วใครทิ้งผลน้ำแข็งเนี่ยผลมันก็โหดนะ11กันเปล่าครับหรือว่าคนนี้ สักคนหนึ่งคนนี้เล่นเป็นผลพาดาบยามานะครับ PVP ไหมหรือว่าจะแบบไม่สู้แล้วถ้าไม่สู้ก็เดี๋ยวเราทำการแยกเซิร์ฟให้ทุกคนผลน้ำแข็งในตัวมียัง มีแล้วนี่หว่าจะขโมยสักหน่อยโอเคทิ้งไปละกันโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวทำการแยกเซิร์ฟกันนะครับผม
A few moments later.
อะไรเนี่ย can you อ๋อเขาจะให้เราช่วยเขาทำ Pirate King นะครับแต่ว่าขอโทษละกันคงจะไม่ละครับผมมาเดี๋ยวเรามาหาล่าค่าหัวกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมในเซิร์ฟนี้ก็ค่อนข้างจะมีตัวตึง 30M นะครับแต่ว่าเราก็เล่นชิวๆแล้วกันแพ้ก็แพ้นะครับทุกคนลองดูจะมีใครสู้กับเราไหมหวัดดีพ่อหนุ่มเฮ้ยโกคูหรือเปล่าชาร่าเฮชาร่าเรามาสู้กันดีกว่าเพื่อนโอ้เดี๋ยวเราจะแบบว่าทำการไม่โดน มาดิ ผลมาตัววิบวับซะด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าวิบวับวิบวับนี่แน่เอาไปก่อนเลย 5,000 จริงๆเมื่อกี้ดึงลงมาต่อเลยนะครับแต่ว่าเราแบบ เบอร์หน่อยเมื่อกี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่โดนรอบนี้ไม่โดนนะครับ ปึ๊บดักหน้าโอเคโดนดึงมาปึ๊บปึ๊บ skill อาจจะแบบ มันขัดเกินนะครับทุกคน ไม่รู้ว่า combo พี่เนี่ยมันแบบ ยังไงนะครับแต่ก็พยายามอยู่ โอเคเรียบร้อยก็ยังฆ่าได้นะครับทุกคนเล่นกับผลเล่นกับหมัดสายฟ้าสิหมัดสายฟ้ามันก็เล่นง่ายนะมันแบบไม่ต้องแบบมันก็พึ่ง skill หมัดมันก็แรงแล้วนะอยากจะแบบโชว์ combo ให้คนดูดูแต่ว่าก็ยังทำไม่ติดนะครับ มันแบบมันขัดกันเกินนะผลด้ายมันเล่นยากนะเล่นกับหอกเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่เข้าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันปึ๊บโอเคโดนโอเคทุกคนสวยลำนี้สวยอยู่ อ้าว ทำไมเปิดเคนหลบได้หลุดได้อะเอาเรียบร้อยยังฆ่าได้อยู่ผลได้ skill V มันเปิดเคนหลบได้เหรอปกติพี่เปิดมันก็แตกปะหรือว่า เขามีดวงหรือว่ายังไงอันนี้ไม่ทราบถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับทุกคนเมื่อกี้คือแบบหรือว่ามัน skill จะหมดวะทุกคนเขาก็เลยสวนได้ โอ้เปลี่ยนของเหรอนี่เปลี่ยนของงั้นเหรอโกคูรอบนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรก็ได้นะเราก็ไม่เคยหวาดหวั่นเราปลดเลยมาดูที่ดึงมาไม่โดน skill ไปอุ้ยหลบได้เหรอหลบตึงเกินปุยมุ้ยตึงเกินปุยมุ้ย เข้าประตูแบบว่าวิบวับวิบวับนะ อ้าวเรียบร้อยโดนเต็มเต็มช็อตนี้ ดึงกลับมาดึงกลับมา ปึ๊บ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 แล้วก็ไม่ เกือบแล้วไอ้หนุ่มเกือบได้ขีดแล้วเมื่อกี้ จับล่วงหน้าไม่โดนมาไปไหน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้เปิดเคนหลบได้เปิดเคนสวยแต่ว่าหลบเป็นยังไงล่ะเรียบร้อย3/3หมัดสายฟ้าก็เล่นกับอะไรก็โกงจริงนะเดี๋ยวขอลองหมัดเงือกสักหนึ่งทีสิหมัดเงือกมันจะเป็นจังไหนมันจะเป็นจังไหนลองหมัดเงือกหน่อยหมัดเงือกเล่นกับผลได้น่าจะได้นะเอาจริงๆมันตัดระยะไกลได้อะว่าแต่ จะมีใครสู้กับเราอีกไหมอะทุกคนเฮ้ยคนนี้คนเดิมปะเหมือนเจอคนนะคนนี้หรือไม่ใช่วะฮาบาคิริโอ้โหมาดิมาดิมาดิมาแทงกันนอก safe zone ที่แน่จริงอะแทงใน safe zone มันก็แบบมันก็สู้กันไม่ได้นะเพื่อนตอนนี้ก็อย่างที่รู้นะครับทุกคนพี่อัดคลิปเวลาเที่ยงนะครับนี่ไม่เที่ยงแล้วสิอัดคลิปตอนประมาณสัก มันมองไม่เห็นนะเอาเป็นว่าบ่าย 2นะครับอัดคลิปบ่าย 2 โมงซึ่งก็ถ้าพูดกันตามจริงคือตอนนี้ก็คือน้องๆไปเรียนกันนะครับก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีคนได้สู้คนต่างประเทศก็ โอเคโอเคมาเรามาสู้กันดีกว่า ปึ๊บดึงกลับมาปึ๊บปึ๊บ กลับมาไม่สุดนะครับแต่ก็ยังโอเคอยู่ ไปไหนผลได้บนฟ้าก็ยัง skill โดนโอ้โหคือโดนแล้วมันแรงนะเอาจริงๆ ดักหน้า เรียบร้อยเปี้ยงเรียบร้อยไปสวรรค์ชั้นไหนก็ไม่รู้แตกเป็นเลโก้เลยเพื่อน สู้กันบอเรามาสู้กันดีกว่า my friend แต่ว่าคนคนนี้ก็เขาบอกว่าอะไรอะยื้อเฉยยื้อเฉยอะไรอะคิวอะไรอะคิวบอสเหรอหรือคิวอะไรอันนี้คือไม่เข้าใจนะครับคุณผู้ชม คนนี้ก็ไม่สู้กับเราแล้วเซนเซ what ว่ายังไง what เดี๋ยวต้องไปหาคนอื่นสู้จริงๆก็ไม่ค่อยมีคนให้สู้แล้วนะครับก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม combo จริงๆพี่ก็พอจะแบบมันก็ไม่ได้เชิงว่าแบบเป็น combo ที่ติด 100% แต่ก็พอจะเล่นได้นะครับจริงๆผลได้ก็เน้นต่อไปก็ตายนะผลมันโกงนะเล่นใส่ผลก็ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกเล่นต่อไปถ้ามี combo มันก็ดีแหละแต่ว่า skill แม่นๆก็สามารถเข้าได้เหมือนกันนะครับทุกคนซึ่งผลได้พี่ก็เล่นประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางสำหรับน้องๆที่กำลังเล่นผลได้หรือว่ากำลังฝึกนะครับทุกคนพี่ก็ไม่ได้เก่งเลยนะครับแต่ก็พอเล่นได้นิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมเมื่อถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้บักเจมกันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมคลิปหน้าจะเป็นอะไรไปฝากกดติดตามและเราไปรอชมคลิปหน้ากันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับไปละจุ้ย